สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ช่อง Elite Care ของเราเนี่ย เปิดตัวลูกสาวคนใหม่ค่ะ รายการใหม่ค่ะทุกคนค่ะคือรายการนี้นั่นเอง รายการแกะกล่องขาเมาส์ แกะกล่องขาเมาส์ รายการนี้นะคะเป็นรายการเนี่ยที่จะพาทุกคนนะคะ มาแกะกล่องบอกเทรนด์ beauty หรือว่าอะไรใหม่ๆค่ะ ที่คนอยากรู้หรือกิจกรรมใหม่ๆ โลกนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ เราจะมาอัปเดตเทรนด์กันในรายการนี้ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะทุกคนค่ะตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็น EP พิเศษค่ะ เพราะว่าเป็น EP แรกของรายการเราค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้นะเอแคลร์จะมาบอกมาไขข้อสงสัยต่างๆนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์น้องใหม่นะคะ ลูกสาวคนใหม่ของดิฉันเช่นกันค่ะ Elite Care Water 11 Overwhelming Serum ตัวนี้ค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วกด Subscribe รอ แล้วไปดูกันต่อได้เลยค่ะ แกะกล่องขาเมาส์
อุ๊ยทำไม Elite Care เซรั่มเนี่ยราคาแพงจังเลยอ่ะ
ว้ายลูกสาวตบปากไม่แพงนะคะ บอกเลยนะคะว่า Elite Care ของเราเนี่ยราคาถือว่าสมเหตุสมผลมากๆทุกคนค่ะ ประการแรกนะ Elite Care Water 11 Overwhelming Serum ตัวนี้เนี่ยมี Active เนี่ยมากถึง 11 ตัว ซึ่งเมื่อเทียบกับตัวที่อยู่ในตลาดเนี่ยเรามีมากถึง 2 เท่า แล้วยิ่งเรื่องของปริมาณนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆค่ะลูกค้า เพราะว่าเราให้ถึง 50 ml ค่ะ เจ้าอื่นเขา 25 30 35 ไม่ต้อง 50 ไปเลยบางคนหน้าใหญ่ค่ะ เอาไปใช้กันแบบคุ้มๆค่ะราคานี้ค่ะฉ่ำเป๊ะไม่เละชัวร์ค่ะ
แล้วเซรั่ม Elite Care เนี่ยคุณแม่มันดียังไง
โอ้โห ตัวนี้นะทุกคนขาบอกเลยนะคะว่าใครก็ตามที่ได้มีโอกาสได้ลอง Elite Care Water 11 Overwhelming Serum ตัวนี้เนี่ยจะหลงรักเซรั่มตัวนี้เลย เพราะข้อแรกเลยนะ อย่างที่บอกไปหลายรอบมากคือเรามี Active ถึง 11 ตัว เราให้มาแบบจัดเต็มเลยอะทุกคน เริ่มจากแบบนี้ก่อน สมัยก่อนเนี่ยเอแคลร์เนี่ยเป็นคนชอบ layer skincare เพราะว่าเราแบบว่าอยากจะได้สารสกัดผิวแข็งแรงจากขวดนี้ อยากจะกระจ่างใสจากขวดนี้ หน้าแข็งแรงจากขวดนี้ พอถึงอายุระยะเวลาประมาณนึงเรารู้สึกว่าเราขี้เกียจทาครีมหลายชั้น ทาเซรั่มหลายชั้นแล้วเหนื่อยแล้ว ก็เลยนำสารสกัดนะคะ ตัว active เป้งๆเนี่ยทุกตัวที่แคลร์ชอบเนี่ยมาใส่ไว้ในขวดนี้ เพราะจะได้ทาแค่รอบเดียวระหว่างวันเนี่ยคือทาครั้งเดียวพอแล้วจึ้งเลย มันมี trick นะคะทุกคนค่ะกลางคืนทาหนาๆได้เลย เช้ามาเนี่ยน่าจะอิ่มฟูเด้ง แล้วมันจะดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นกว่าเมื่อวาน อันนี้ขอกล้าการันตีเลย แล้วเมื่อใช้ไประยะนานๆเนี่ย1 สัปดาห์ขึ้นไปนะจะเห็นผลว่า1เลยนะหน้ามีความกระจ่างใสนะคะ สิวที่มันเคยอักเสบเนี่ยมันจะอักเสบน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะหน้าเนี่ยจะนุ่มมากค่ะทุกคนพูดง่ายๆคือ ยิ่งใช้ผิวยิ่งแข็งแรงค่ะ บอกเลยนะคะว่าฉ่ำเป๊ะไม่เละชัวร์ค่ะ
คุณแม่เราใช้เซรั่มตัวเนี้ยเราต้องบำรุงอะไรต่อปะเนี่ย
โอ้ยทุกคนจะบอกว่าจริงๆแล้วนะตัว Elite Care Serum ของเรานะคะ เพียงพอแล้วนะเทคนิคง่ายๆนะ เวลากลับถึงบ้านนะคะ ใช้ Elite Care Pure Organic Micellar Water O2 ขวดนี้นะคะ เช็ดเครื่องสำอางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางกันน้ำกันเหงื่อนะคะมาสคาร่าที่ล้างออกยากๆ สามารถเช็ดออกได้หมดเลย เช็ดเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปอาบน้ำค่ะล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าหรือเจลล้างหน้าต่อได้เลยนะ แล้วค่อยมาบำรุงต่อค่ะด้วย Elite Care Water 11 Overwhelming Serum ตัวนี้ค่ะทุกคนค่ะตัวนี้นะ อย่างที่บอกไปว่าชื่อก็บอกอยู่ว่า 11 เนาะเรามีสาร active ถึง 11 ตัว ซึ่งมันเพียงพออย่างทุกคนค่ะตอบพร้อมกัน เพียงพอค่ะ เพียงพอต่อความต้องการของผิวเรา ครอบคลุมทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแรงความกระจ่างใสลดการอักเสบต่างๆนะคะ ตัวนี้ยิ่งใช้หน้ายิ่งแข็งแรงค่ะทุกคนสามารถฟื้นฟูผิวได้ดีมากๆเลยโบกหนาๆก่อนนอนได้เลยค่ะ ตื่นเช้ามาหน้าอิ่มฟูกระจ่างใสค่ะ ส่วนในรอบเช้าแน่นอนตื่นมาอาจจะเช็ดหน้าเพื่อความปังอีกสักรอบนึงนะคะ แล้วก็ไปอาบน้ำล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าหรือเจลล้างหน้าต่อตามแล้วแต่ท่านเลยเนาะแล้วค่อยมาบำรุงตัวนี้ค่ะ แต่ว่าบำรุงน้อยกว่าเมื่อคืนก็ได้เนาะทา1ชั้นบางๆทั่วหน้าค่ะ แล้วทากันแดดแล้วแต่งหน้าออกไปทำงานได้เลยค่ะ แค่นี้จบผิวสวยฉ่ำเป๊ะไม่เละชัวร์ค่ะ
แล้วผลิตภัณฑ์เยอะขนาดเนี้ยแม่ ถ้าต้องเลือกหนึ่งอย่างจะต้องเลือกอะไรอะ
หนึ่งอย่างหรอหวีใจลายมากเลยคณะกรรมการขาหนึ่งอย่างเลือกไม่พอทุกคนเพราะว่า2อย่างเนี้ยเขาทำหน้าที่ต่างกันตัวนี้เนี่ยพูดง่ายเลยนะภาษาชาวบ้านเป็นคลีนซิ่งเช็ดผิวแหละสามารถเช็ดเครื่องสำอางค่ะแม้กระทั่ง PM 2.5 ก็สามารถเช็ดออกจากผิวได้ทุกคนมันคือตัวทำความสะอาดแต่ตอนนี้คือบำรุงในไหนก็พูดเรื่องนี้แล้วขอแก้ข่าวนะคะตัวนี้เนี่ยไม่ใช่โทนเนอร์นะมันคือที่เช็ดหน้านะขอย้ำว่ามันคือเช็ดทำความสะอาดค่ะเช็ดเสร็จแล้วไปอาบน้ำล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าหรือเจลล้างหน้าต่อก็ได้แล้วค่อยมาบำรุงต่อด้วย Elite Care Water 11 Overwhelming Serum ตัวนี้มันต่างกันเลือกตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้ค่ะทุกคนแต่ถ้าใช้คู่กันผิวยิ่งปังมันเลือกไม่ได้จริงๆถ้าซื้อก็ต้องซื้อทั้ง2ตัวค่ะฉ่ำเป๊ะไม่เละชัวร์ค่ะ
เซรั่มตัวเนี้ยคุณแม่ได้ข่าวว่ามีความลับ เอ้ยมีอะไรจะบอกหรือเปล่า
เลิกลักเลยนี่ทุกคนจริงๆมันมีความลับของเซรั่มตัวนี้นะถ้าย้อนไปเมื่อ3ปี4ปีที่แล้วเนี่ยเอแคลร์เคยทำคลิป Home Tour EP 0ไปแล้วบอกว่าเอแคลร์กำลังจะมีธุรกิจของตัวเองซึ่ง ผ่านมา3ปีคนถามฉันเยอะมากว่าไอยาแต้มสิวที่พูดไปในนั้นน่ะเมื่อไหร่จะขายบอกเลยนะคะว่าอันเนี้ย เมื่อก่อนเนี่ยมันเคยเป็นเจลแต้มสิว งงปะ <laughs> จริงๆมันพูดตรงเลยว่าเมื่อก่อนหน้านี้มันเคยเป็นเจลแต้มสิวแล้วตอนนั้นนะคือเอแคลร์เป็นสิวทั้งหน้าเว้ยแล้วตอนที่เราทดลองใช้เจลแต้มสิวขวดนั้นน่ะเราก็ทาทั้งหน้าไปเลยอะแล้วปรากฏว่าเช้ามาเฮ้ย ทำไมหน้ามันอิ่มฟูวะหน้ามันดูกระจ่างใสมันรู้สึกว่าคุณสมบัติที่ได้อะมันเกินยาแต้มสิวมันเกินแบบสกินแคร์สำหรับการแต้มสิวอะเราก็รู้สึกว่าเราเสียดายคุณสมบัติตรงเนี้ยถ้ามันกลายไปเป็นเจลแต้มสิวอะมันคือมันเฉพาะจุดอะ มันเสียดายอะก็เลยบอกกับทางทีมวิจัยนะคะว่าทำยังไงให้ไอ้เจลแต้มสิวตัวเนี้ยมันกลายเป็นเซรั่มได้เราอัดสารสกัดเข้าไปอีกตอนนั้นมันมีสารสกัดประมาณ 3-4 ตัวที่มัน active ไม่ฉันเอา11ตัวเพิ่มมาให้หน่อยจนกลายเป็นเนื้อเซรั่มทุกคนจะบอกนะว่าเป็นเนื้อเซรั่มถ้าใครที่ซื้อไปนะจะรู้เลยนะคะว่าเนื้อของเราเนี่ยเป็นเนื้อเซรั่มที่ไม่เหมือนใครในท้องตลาดค่ะมันจะมีความ บางเบาแต่เข้มข้น คืองงไหม เชื่อว่าทุกคนเวลาซื้อไปจะงงกันหมดว่าทำไมมันถึงบางเบาแต่มันดูเข้มข้นอ่ะ มันแทบจะเป็น น้ำที่อยู่ในแผ่นมาร์กอะมันแทบจะเป็นอย่างนั้นแล้วอะนั่นคือความตั้งใจค่ะทุกคนค่ะคือเราพัฒนามาจากเจลแต้มสิวค่ะทุกคนดังนั้นถ้ามันแต้มสิวหายหน้าเราคนที่มีอาการอักเสบของสิวคนที่มีอาการแพ้ง่ายคนที่มีเขาเรียกว่าความปะทุอยู่บนผิวไม่ต้องห่วงค่ะตัวนี้นะคะยิ่งใช้ผิวยิ่งแข็งแรงค่ะยิ่งใช้ยิ่งหวังผลได้เจ้าอื่นใส่ active กี่ตัวไม่รู้แต่ตัวเนี้ย11ตัวเอาไปเลยจังๆเอาไปเลยแบบว่าปึ้งปึ้งปังปังเอาให้หน้าเป๊ะหน้าปังกันไปเลยค่ะฉ่ำเป๊ะไม่เละชัวร์ต้องขวดนี้ค่ะ
คุณแม่แล้วอย่างนี้หนูอยากใช้แยกกันอ่ะได้ไหม
โหลูกค้าค่ะมันคือความตั้งใจอะที่มันผลิตมาเพื่อให้มันสอดคล้องกันนะดังนั้นเนี่ยส่วนตัวนะในฐานะชาวบ้านไม่ใช่ในฐานะเจ้าของแบรนด์นะในฐานะชาวบ้านนะคะผู้ที่เป็นสิวมาโดยตลอดและรักษาสิวตัวเองนะอย่าใช้แยกกันให้ใช้ควบคู่กันเพราะหนึ่งเลยทางเอแคลร์จะได้สามารถควบคุมคุณภาพของลูกค้าได้ว่าเฮ้ยทำไมใช้เซรั่มแล้วหน้าไม่ดีขึ้นนึกออกไหมจะได้รู้ว่าอ๋อลูกค้าเช็ดด้วย Elite Care ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยลงเซรั่มของเราตัว Elite Care เนี่ยมันคือการรักษาที่ต้นตอค่ะการเกิดปัญหาสิวการเกิดปัญหาผิวแพ้ง่ายเพราะอะไรเพราะผิวของเราไม่สะอาดค่ะในรูขุมขนมันมีฝุ่น PM 2.5 เรามีคราบน้ำมันหรือว่าคราบไคลของผิวที่มันเป็นเซลล์ผิวที่ตายแล้วที่ต้องการ clean ออกจากผิวอะทุกคนถ้าผิวเราสะอาดไม่เพียงพอเราจะไม่สามารถบำรุงผิวได้ตัวนี้เช็ดเพื่อดูแลตั้งแต่ต้นตอแล้วตัวเซรั่มมันเปรียบเสมือนอาหารของผิวค่ะที่เสริมเข้าไปให้ผิวแข็งแรงหน้าสะอาดแล้วก็มาบำรุงให้ผิวแข็งแรงควบคู่กันไปบวกผสานพลังกันไปค่ะมันจะไม่ดีขึ้นได้ไงโดยเฉพาะเซรั่มของเรานะคะมี active ถึง11ตัวตัวนี้เนี่ยมีใบบัวบกลดการอักเสบของผิวแล้วนะตัวนี้มี active เสริมเข้าไปอีกโอ้โหถ้าใช้คู่กันจะปังขนาดไหนฉ่ำเป๊ะไม่เละชัวร์ค่ะคู่นี้เลยค่ะ
อุ๊ยคุณแม่ลูกค้าเขาบอกว่ามันหอมจังเลยใส่น้ำหอมหรือเปล่า
โอ้ย ประการแรกนะคะลูกค้าขาถ้าลูกค้าบอกว่าเซรั่มของเราหอมจังเลย ขอบคุณนะคะ แต่ขอแจ้งนะคะว่าตัวนี้นะคะคอนเซปต์เดิมของแบรนด์ Elite Care ของเรานะคะ ไม่ใส่น้ำหอมค่ะทุกคน เวลาเราเจอเซรั่มที่มีกลิ่นหอมๆมากๆเนี่ย ข้อดีบางอย่างที่เราก็ยอมรับได้นะคะคือ มันหอมมันชื่นใจเวลาทา แต่ข้อเสียคือในกรณีของคนที่แพ้น้ำหอมค่ะ มันจะเกิดข้อเสียมากกว่าข้อดีค่ะทุกคนเพราะว่าน้ำหอมเนี่ยจะก่อให้เกิดอาการแสบบวมแดงหลังใช้นะคะ อย่างที่ลูกค้าใช้เซรั่มของเรารู้สึกว่าทำไมมันหอม อันนี้เป็นกลิ่นจากธรรมชาตินะคะ เป็นกลิ่นจากตัว active ที่เราใส่ไปค่ะทุกคนค่ะ ธรรมชาติให้มายังไง กลิ่นเราเป็นแบบนั้นเลยส่งต่อถึงลูกค้าทุกขวดค่ะทุกคนค่ะ ให้ความรู้สึกที่มันอ่อนโยนนะคะ ปลอดภัยค่ะไร้น้ำหอมค่ะทุกคน ใครที่แบบว่าแพ้น้ำหอมนะ มั่นใจค่ะทุกคนค่ะ สั่งได้เลยค่ะ ฉ่ำเป๊ะไม่เละชัวร์ค่ะ ทุกคนคะ ตัวนี้นะคะคือ Elite Care Water 11 Overwhelming Serum ดูจบแล้วนะคะทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับช่องนี้และที่สำคัญนะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ EP หน้าของ Elite Care เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะ